สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปนะคะดวงนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ แล้วก็ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นธนูในโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์ตะวันตกกับคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนะคะ เราจะอ่านการงานการเงินสุขภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ในคนห้าสถานะด้วยกันนะ มีคนโสดค่ะ มีคนแอบชอบ มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ มีคนมีคู่แล้วตบท้ายด้วยคนรักเก่านะคะ ซึ่งจะเป็นสถานการณ์นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลยค่ะ มาค่ะ เปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงสองเดือนนี้นะ ธนูลัคนาธนู อืม อย่างแรกถ้าพูดถึงเรื่องเราสองสามคน มันก็จริงอ่ะ มันก็เปิดไพ่ขึ้นมาพอตัวตนเป็นไพ่ High Priestess ขึ้นมามีสามดาบ มีหนึ่งถ้วยขึ้นมา เหมือนหน้าไพ่ขึ้นมาบอกว่า ในเวลานี้ชาวธนูถ้าคุณกำลัง in love หรือกำลังมีใครอยู่ อยู่ในความสัมพันธ์ประมาณนี้ค่ะ มีเกณฑ์นะที่ความสัมพันธ์นี้เนี่ยไพ่ขึ้นมาบอกว่าอยู่ อยู่เริ่มต้นใหม่ดีกว่า อยู่หาความรักครั้งใหม่ดีกว่า เพราะว่าคุณ คนที่คุณคิด คนที่คุณรู้สึก คนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้ มีเกณฑ์ที่เขาจะไม่ได้โสดอะสิ อืม เขาจะมีคนของเขาอยู่แล้ว เขาจะมีคนที่ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราคือคนที่มาทีหลังอะ เออ แล้วมันทำให้ ทำให้เรา เราต้องเลือก เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ปัญหามันอยู่ที่ไพ่ควีนถือถ้วยตรงเนี้ย พี่มีความรู้สึกว่าคุณรักเขาไปแล้วอะ อืม คุณรักเขาไปแล้ว คุณรู้สึกดีกับเขาไปแล้ว แต่เขารักคุณหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ ซึ่งไพ่คือบอกว่ามันมีเกณฑ์นะ ที่ในวันข้างหน้าถ้าคุณเลือกที่จะตัดใจแล้วออกมาในการเริ่มต้นใหม่โอกาสที่จะสร้างครอบครัวมันมี มีไพ่สี่ไม้เท้า ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่คนคนนี้ เพราะถ้าใช่คงไม่เป็นพลังงานหลักแบบนี้ขึ้นมาให้ แล้วโยงไปให้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนไพ่ขึ้นบอกว่าโอกาสที่เราจะได้เจอความรักครั้งใหม่มันมีนะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าตัวเราเองสามารถ move on ออกจากความสัมพันธ์นี้ได้ไวเท่าไหร่มันก็จะยิ่งดี สอง โอกาสที่จะได้เจอรักครั้งใหม่อาจจะมาแบบปุบปับเลยก็ได้นะ ในช่วงจังหวะที่คุณได้มีการเดินทาง ชีพจรลงเท้าไม่ค่อยได้อยู่บ้านในช่วงสองเดือนนี้ค่ะ คุณอาจจะได้เจอรักครั้งใหม่ได้โดยเฉพาะความรักความสัมพันธ์แบบกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ไม่ใช่ผ่านทางแอปพลิเคชัน แต่มันเป็นการไปเจอ เหมือนคุณไปเที่ยวอะ แล้วคุณได้ไปเจอเขาอะ ได้มีโอกาสทัก มีโอกาสพูดคุยปฏิสัมพันธ์เนาะ อืม ก็มีโอกาสที่จะเจอได้นะคะ สาม ในเรื่องราวของ พี่ให้ที่เรื่องราวของการทำงานดีกว่า การทำงานในเวลานี้ค่ะ ตอนช่วงสองเดือนนี้จะเป็นสองเดือนที่คุณมักจะถูกจับโยนงานที่คุณไม่ได้อยากที่จะทำ หรือมันเป็นงานที่คนอื่นเขาดีลแล้วมันไม่ผ่าน แล้วมันก็ตกมาที่ตัวเรา งานที่ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคงานที่ต้องแก้ปัญหางานที่คุณต้องว่าด้วยเรื่องของคำว่าความถูกผิดเท่านั้น ไม่ได้ว่าด้วยเรื่องของความถูกอกถูกใจ อืม และไอ้ลักษณะงานหน้าตาประมาณนี้ มันจะเป็นงานที่ทำให้มี มีคนโอเคกับคุณและไม่โอเคกับคุณได้ด้วย แต่ถามว่าคุณควรทำไหม มันเลี่ยงไม่ได้อะจากควีนถือดาบ คุณก็ต้องทำ แต่เดี๋ยวมันจะโอเคขึ้น หลังจากผ่านสถานการณ์ในช่วงสองเดือนนี้ไป เพราะหน้าไพ่ในอนาคตเป็นไพ่ที่ดีนะคะ หลายๆท่านจะมีโอกาสเข้าไปใช้เงินเกี่ยวกับคนใกล้ตัวคนรอบตัวค่อนข้างเยอะ ช่วงสองเดือนนี้มันอาจจะหมายถึงการที่คุณต้องเข้าไปเยี่ยมไปพบลูกค้านะคะ แล้วก็เราเข้าไปพบลูกค้า ลูกค้าก็ซื้องานเราอ่ะ ลูกค้าก็ใช้บริการเราต่อนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่ support คนในครอบครัวก็ได้ ซื้อของขวัญแลกกันช่วงวันปีใหม่อะไรเงี้ย คริสต์มาสหรืออะไรอย่างงี้ก็ดีนะคะ เห็นการหมุนเวียนทางด้านการเงินเกี่ยวกับตัวคนรอบข้างของคุณนะคะ ในเรื่องการเงินพี่ไม่ห่วงเลยสำหรับธนูอะ ไพ่ขึ้นไนท์ถือเหรียญมาที่ต่างถ้าตัวคนเองมี มีปัญหาในประเด็นการเงินในเวลาเนี้ยพี่มองว่าเรื่องการกู้อะ การเข้าพบสถาบันการเงินน่ะจะได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีเข้าไปเถอะ เข้าได้นะคะ แล้วถ้าใคร plan ที่จะมีบ้านในอนาคต ก็มองเห็นอยู่ว่ามีโอกาสที่จะมีได้นะคะ เป็น เป็นช่วงที่ดีหลังจากช่วงปีใหม่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณเคลียร์ statement ของคุณให้ดีโอกาสที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในแบบที่จับต้องได้ จะมีเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของวีซ่า ในเรื่องของพาสปอร์ต ในเรื่องของการสอบเกี่ยวกับการเดินทางต่างถิ่นแดนไกล อืม มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเร่งรัด บางท่านถ้ามันมี Expressway ก็อาจจะต้องใช้เนาะ เพราะมันเป็นอะไรที่หลายๆคนก็ต้องการที่จะไปอะไรเงี้ย แล้วเวอร์ชั่นของธนูอ่ะ มันคือการที่สู้แล้วถึงจะได้มา เหมือนต้องไป fight ไปถามพี่คะ มันถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ มันอะไรอย่างเงี้ย หรือมันอาจจะมีเกณฑ์เดินทางปุบปับเกิดขึ้นได้สำหรับตัวคุณถ้ายังไม่ได้ plan แต่พี่มองว่ายังไงธันวาก็ต้องได้ไปอ่ะ จากในหน้าไพ่เนี้ย เห็นอยู่นะว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องได้ไป เรื่องของสุขภาพเหรอ The Devil ขึ้นพี่มองว่าโรคอะไรที่คุณเป็นน่ะ ถ้ามันเป็นโรคที่เกี่ยวกับการรักษาต่อเนื่องเรื้อรัง ก็ ก็ยังป่วยอยู่นะ จากที่เห็นมันยังไม่ได้หายนะคะ มันยังไม่ได้หาย รวมถึงถ้าใครก็ตามที่ยังไม่เคยป่วยเลยอะไรเงี้ย แต่คุณใช้ร่างกาย อย่างหนักมาโดยตลอด ทำงานอย่างหนักมาโดยตลอดอะไรเงี้ย มองว่ามันถึงช่วงที่คุณจะต้องไป check up แล้วอะนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอโรคที่คุณอาจจะต้องไป follow up เรื่อยๆ อย่างบางท่านก็อาจจะเป็นเบาหวาน กินแต่ชาเนาะ เอาว่าตัวเอง กินเป็นเบาหวาน โรคหัวใจ โรคที่เกี่ยวกับความดัน หรือแบบโรคที่เกี่ยวกับ สิ่งที่ต้องอืมควบคุมน้ำหนัก บางท่านน้ำหนักขึ้น ข้อเข่าเสื่อม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโรคที่มันจะต้องมีการ follow up อ่ะ มันไม่ใช่รักษาทีเดียวแล้วหายอะไรอย่างเงี้ย เออ อะไรแบบนี้ต้องไปเช็คนะคะ บางท่านเป็นเกี่ยวกับระบบช่วงล่าง อะไรประมาณเนี้ย นะ หรือบางท่านเนี่ย ถ้าคุณยังไม่ได้ผ่านการติดโควิดอ่ะ พี่ว่ามีอีกระลอกหนึ่งด้วยไพ่ใบเนี้ย The Devil ขึ้น มันไม่ใช่โรคที่รักษาแล้วหาย เพราะปัจจุบันโอเคมันอาจจะเป็นโรคประจำถิ่นแล้วอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นได้อีก หรือรวมถึง ฝีดาษลิงเหรอ ก็แรงเนาะ แรงไปเนาะ มองว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับ พวกแบบภูมิแพ้ก็ได้ ภูมิแพ้ผิวหนัง พวกคันคะเยอคะเยออะไรอย่างเงี้ย ภูมิแพ้การจาม ฟุดฟิตฟุดฟิตให้น่ารำคาญ อันนี้ก็จะพี่มองว่ามันก็ยังอยู่ในหมวดของ Devil อะนะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ไพ่แนะนำอะไรให้ธนู ไพ่แนะนำอะไรให้ธนูจ๊ะ ขอไพ่หน่อย มือที่สาม มือที่สามอะ อืม ระวังไปเป็นมือที่สามไม่รู้ตัว จริงๆ เนี่ยคือสิ่งที่พี่ ที่พี่ชอบ ทำไมพี่ถึงเปิดไพ่แบบ ต้องเปิดไพ่ที่ ที่หน้า หน้าจออะ ผลผลิต หน้าไพ่คือเราบอกว่าปลูกสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น ไพ่ใบนี้หมายถึงการปลูกสิ่งใดได้สิ่งนั้น และในความสัมพันธ์นี้เรามาระวังจริงๆนะธนู เรามาระวังความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องไปข้องเกี่ยวเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์ อันนี้ให้เรามัดระวังให้ดีๆ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้ว ไพ่เหมือนขึ้นมาบอกว่าถ้าเริ่มต้นได้เริ่มต้นใหม่หาคนใหม่คุณมีโอกาสที่จะเจอรักครั้งใหม่ได้และเป็นรักครั้งใหม่ที่ สร้างครอบครัวได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นคนนี้นะ อืม ไพ่ขึ้นมาบอกแบบนี้เลยอะ ถึงว่าทำไมพี่ถึงชอบแบบถ้าเป็นไปได้เลือกที่จะสับไพ่ก็สับไพ่สดๆหน้ากล้องนี่แหละ ถ้ามันไม่ได้เสียเวลามากอะไรอย่างเงี้ย นะ อ่ะ ไปดูกันกับคนโสด คนโสดธนูคะ ช่วงสองเดือนนี้คุณจะมีใครเข้ามาไหมคะ ขอไพ่หน่อย ถ้าเป็นไปได้เน้นที่ลัคนานะ ไนท์ถือถ้วย เห็นปะ มีไนท์ถ้วย มีห้าดาบ มีเก้าเหรียญ มีวิว มีมา จากในหน้าไพ่มีมาแน่นอนนะ แต่มีเกณฑ์ที่จะมามาหายหายได้ นะคะ ในช่วงสองเดือนนี้เป็นช่วงที่มีคนเข้ามาแต่อาจจะไม่ได้ทำให้คุณหายโสด เพราะหนึ่งเขามามาหายหายหรือสองอาจจะเป็นจังหวะที่ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่า ยังไม่ใช่อ่ะ คนคนนี้ถึงจะเข้ามาจีบเรา แต่เขาไม่ใช่ target ของเรา เราไม่ได้อยากที่จะลงเอยกับคนคนนี้ เราไม่ได้อยากได้คนคนนี้ เราไม่ได้ชอบคนคนนี้ เขาไม่ใช่ type ของเรา ไม่ใช่สไตล์ของเรา เพราะฉะนั้นอยู่เป็นโสดไปก่อนดีกว่า อะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน เขาคนนั้นรู้สึกไงกับคุณคะ คนโสดธนู เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ไนท์ดาบ Hierophant Knight ถือไม้ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะธนู หนึ่งไม้ เด็กไม้ แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญ ในหน้าไพ่ตัวเราเองอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ คนคนนี้มีความสดใหม่ อยากที่จะเริ่มศึกษา คนคนนี้ดูมีความน่าสนใจ สามารถเจอกันได้จากเรื่องหน้าที่การงาน หรือเวอร์ชั่นคนคุยนี่แหละ แต่พี่มีความรู้สึกว่ามัน สภาพมันดูไม่ใช่มาจาก dating application มาดูเป็นอะไรที่จับต้องได้ เป็นน้ำเป็นเนื้อเข้ามาพูดคุยได้ คนคนนี้อยากพูดคุยกับคุณนะ เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนทำอะไรรวดเร็ว มีความกระตือรือร้นตัดสินใจอะไรได้ง่าย แล้วก็ ถ้าต้องการคำปรึกษาอะไรจากคุณนี่คุณน่าจะมีให้เขาได้เป็นอย่างดี เพราะคุณดูเป็นคนที่มากประสบการณ์ อืม ดูซิ แนวโน้มนะคะ ชาวธนู คุณกับเขา ขอไพ่ให้แนวโน้ม ได้ไพ่สี่เหรียญ อืม ในหน้าไพ่ หน้าไพ่ยังไม่ใช่ไพ่ในลักษณะเปิดใจนะ สี่เหรียญ ถ้าเป็นด้วยเรื่องงานเรื่องเงินก็เรื่องงานเรื่องเงินแหละ ไม่ต้องคิดมาก แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้ามันไม่ได้หมายถึงการปิดกั้นเวอร์ชันนี้คือความหึงหวงไปเลยนะ ไพ่แนะนำสิ มีเก้าไม้เหรอ มีควีนดาบ หน้าไพ่ยังไม่ใช่พลังงานที่ดี มีคนเลือกที่จะเอาแต่ใจตัวเองอยากได้แบบนี้ อยากให้มันเป็นแบบนี้ จะต้องทำแบบนี้เท่านั้น อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันอยู่ในสภาวะของการปิดใจ ยังไม่ใช่สภาวะในการเปิดรับ ของคนทั้งคู่ เหนื่อยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ ถ้ารอได้รอก่อน เพราะเวอร์ชั่น มันยังไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ ที่จะทำให้คนคนอื่นเข้าหาแล้วอยู่กับเราได้นานๆน่ะ สำหรับหน้าไพ่เนี้ย คนโสดรอก่อนนะ เดี๋ยวไปต่อกันกับคนแอบชอบจ้ะ คนแอบชอบนะคะ คนที่เราไปแอบชอบเนี่ย เรากับเขาต้องรู้จักกันนะ เออ เขารู้สึกยังไงกับคุณ คนที่คุณไปแอบชอบ ควีนถือไม้ สองเหรียญ เก้าเหรียญ อืม เขารู้ด้วยนะว่าคุณโสด <laughs> หรือถ้าเขาไม่ได้คิดว่าคุณโสดอะ คือเขา มันเป็นไพ่ของการที่เขายังโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน การใช้ชีวิตของตัวเอง และอยากเป็นโสดมากกว่ามีคู่ นะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา ห้าไม้ High Priest แล้วก็ไพ่เก้าถ้วย ในหน้าไพ่ค่อนข้างมีความขัดแย้งและความสับสนอยู่ภายในใจ คุณได้มีโอกาสเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับบุคคลที่สอง บุคคลที่สามด้วยนะ แล้วมันก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นน่ะ เหมือนประมาณว่าแบบเขาให้คำแนะนำคุณมาอีกประเภทหนึ่งอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย คุณก็มีความรู้สึกว่าไม่ มันไม่ใช่อย่างนั้นอะไรเงี้ย หรือตัวคุณเองอ่ะอาจจะมี มีจังหวะที่ขึ้นขึ้นลงลงในความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้หมายถึงการแสดงออกนะ ทำให้ตัวเขาค่อนข้างสับสนวุ่นวายนิดนึง แล้วตัวคุณเองก็แอบชอบจริงๆด้วยในสภาวะความสัมพันธ์เนี้ย หนึ่ง ถ้าคุณไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้มากๆอ่ะ คือคุณกำลังสงสัยตัวเองได้ว่าคนที่คุณไปแอบชอบอ่ะ จริงๆแล้วเขาโสดหรือเขาไม่โสด อืม มีเวอร์ชั่นประมาณเนี้ย ไพ่ให้แนวโน้มหน่อยนะคะ สามดาบ ไม่ work นะ ไพ่แนะนำสิ คนแอบชอบเหมือน เนี่ย ไพ่แนะนำเป็น Death อะไพ่ให้จบอะ แล้วเป็นไพ่ Justice คนนี้ไม่โสดนะ คนที่คุณไปแอบชอบน่ะ ชาวธนู เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ความสัมพันธ์นี้ไพ่ขึ้นมาแนะนำว่าจบได้จบ นะคะ จบได้จบนะ เพราะว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่ทำให้เราหายโสดด้วย แล้วเป็นคนที่ทำให้เราแบบเจอกับคำว่าความอกหักด้วย เพราะฉะนั้นสถานะอะไรในปัจจุบันที่คุณดีลอยู่กับเขา เช่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นคนที่ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นคนที่เจอกันด้วยเรื่องของหน้าที่การงานลูกค้าก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ไม่ work นะ กับความสัมพันธ์นี้ เหมือน เหมือนมีคนไม่โสดจริงๆนะคะ เมื่อไม่โสดก็ไป มันก็แปลว่า expire แล้วไหมอะ ใช่ปะ ความสัมพันธ์นี้มันก็ expire แล้วว่าบุคคลนี้ expire แล้วเราไม่มีสิทธิ์ในตัวเขาแล้วนะ ถูกปะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธนู เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคะ เจ็ดถ้วย The Sun ก็ชัดเจนนะเป็นคนมีคนคุยเยอะนะ แต่คุณค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่นแตกต่าง กว่าคนอื่นเขา อืม คุณรู้สึกยังไงกับเขานะ The World Death แล้วก็ High Priest ใช่ คุณมีความรู้สึกอึดอัด แล้วคุณก็รู้สึกว่าในขณะที่เขาคุยกับคุณ เขาก็มีทางเลือกตัวเลือกหรือเผลอๆเป็นคุณนี่แหละที่มี คนคุยหลายๆคนเหมือนเหมือนกับเขาอะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย คุณรู้สึกว่ามันไปต่อได้ยาก พี่รู้สึกว่ามันมีคำว่า long distance relationship เข้ามาเกี่ยวข้องคุณและเขาไม่ได้อยู่ใกล้กัน นะคะ แล้วสามารถเป็นความสัมพันธ์แบบในโลกโซเชียลโลกออนไลน์ก็ได้ บางท่านไม่เคยเจอตัวกันเลย แต่บางท่านน่ะเจอกันแล้ว แล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ work หรอกรักทางไกลมันไม่ work อะไรเงี้ย ความแตกต่างกันของคุณกับเขามันไม่ work คุณอยู่ที่นี่เขาอยู่ที่นั่น คุณอายุเท่านั้น เขาอายุเท่านี้ เขามีความเชื่อแบบนั้น เรามีความเชื่อแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนวโน้มนะคะ มี Queen ดาบ อืม ไพ่แนะนำสิ ห้าไม้นะ Hierophant ไพ่เนี้ยบางทีความสัมพันธ์เนี้ยเหมาะแก่การเป็นเพื่อนมากกว่า เหมาะแก่การเป็นเพื่อนมากกว่า ส่วนหนึ่งอ่ะมันมาจากการที่ เรียกว่าการเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะ บางทีเขาเข้ามาปรึกษาเรา เขาเข้ามาพูดมาคุยมาสื่อสารกับเราอะไรเงี้ย การให้คำปรึกษาของคุณน่ะ มัน มันดี คุณรู้ว่ามันดี แต่คุณจะรู้ได้ว่าถึงเวลาเขาเอาไปปฏิบัติอ่ะ เขาก็จะเลือกไปปฏิบัติในแบบที่เขาอยากที่จะเอาไปนั่นแหละ อย่าอารมณ์เสียใส่กันเลยนะคะ เพราะว่า ถึงเวลาทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุด สอง ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องราวของเรา สองสาม คนอยู่จริงอะ เพราะฉะนั้นคนบางคนนะเหมาะที่จะเป็นคนรู้จัก ไม่ได้เหมาะที่จะเป็นคนรู้ใจ เพราะว่ายิ่งอยู่ด้วยกันแล้วมันยิ่งรู้สึกขัดแย้ง อยู่ด้วยกันแล้วมีความรู้สึกเหมือนแบบ ทำไมทุกครั้งที่คุยกันมันจะต้องทะเลาะกัน ด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง อืม ถ้าเรารู้สึกว่าเรา toxic กับใคร หรือใคร toxic กับเรา การอยู่ห่างกันมันคือวิธีการแก้ที่ soft ที่สุดแล้วอะนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ชาวธนูค่ะ คนมีคู่นะ เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ มีสี่ถ้วย สามถ้วย เดท คุณรู้สึกไงกับเขา Wheel of Fortune หนึ่งไม้ Justice อืม หน้าไพ่เหมือนมีประเด็นกันอยู่ในเวลานี้ เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรก็ไม่ถูกใจ บางท่านคำว่าคนมีคู่เนี่ย คู่ของเราเป็นคู่ของคนอื่นด้วยหรือเปล่า เป็นอย่างนั้นได้ นะคะ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ สถานะฝั่งเนี้ยเขาก็ต้องการจบ เพราะว่า เราไม่สามารถเข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นได้ ตัวเราก็ต้องการจบ ต้องการเริ่มต้นใหม่ หาคนใหม่เหมือนกัน เพราะเราต้องการใครสักคนที่ให้คอมมิชเมนต์กับเราได้ ให้ความจริงใจกับเราได้ นี่เป็นเคสที่หนึ่ง เคสที่สอง มันสามารถหมายถึงคนมีคู่ในเวลานี้ ไม่ค่อยมีเวลา ความโรแมนติกซึ่งกันและกันไม่ค่อยหวานเลย นะคะ โฟกัสแต่เรื่องงานเรื่องเงินทำอะไรก็ไม่ถูกอกไม่ถูกใจไปซะหมด รู้สึกอย่างนั้น แล้วมันก็เหมือนแบบมีเกณฑ์ที่อ่ะเดี๋ยวอาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณที่หาเรื่องมาปรับความเข้าใจกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีเรื่องเรื่องของความไม่ราบรื่นอยู่ตรงนี้นะ จากที่เห็น บางท่านยุ่งเรื่องงานแต่ง ทะเลาะกันเรื่องงานแต่งอย่างเงี้ย แนวโน้มนะ แนวโน้มความสัมพันธ์จ้ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ Emperor ไพ่แนะนำสิ World Hermit ในหน้าไพ่อะขึ้นมาบอกเหมือนประมาณว่าในเวลานี้คุณและเขาต้องการความเป็น ถ้ามันเป็นคู่รักที่ไม่ได้มีประเด็นมีปัญหากันในเรื่องเราสองสามคนนะ มันคือเรื่องราวของการที่แบบเออตอนนี้เราดูซิว่าหลักใหญ่ใจความในชีวิตเราอะ อะไรคือเรื่องที่เราจะต้องไปบริหารไปจัดการก่อน เช่นบางทีมันคือเรื่องของงาน บางทีมันคือเรื่องของผู้ใหญ่อะไรเงี้ย ก็ไปบริหารจัดการตรงนั้นก่อนนะคะ แล้วอะไรหลายๆอย่างมันก็จะโอเคมากขึ้น แฮปปี้มากขึ้น มันเป็นช่วงระยะเวลาที่ตัวคุณและเขาอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ เพราะมันขึ้นไพ่ Hermit มาด้วย มันมีประเด็นที่คุณก็ไปจัดการปัญหาของคุณ เขาก็ไปจัดการปัญหาของเขาเป็นโซนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์แบบเราสองสามคนน่ะ ถ้ามันเป็นลักษณะอย่างนั้นน่ะ มันคือการที่เลือกที่จะโฟกัสกับคนของตัวเองอ่ะ มันถูกต้องที่สุดแล้ว มันก็คือจะอยู่ในโซนประมาณนั้น แนวโน้มที่ดีที่สุดคือการกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คุณอยู่กับคนของคุณ เขาอยู่กับคนของเขา อารมณ์ประมาณนี้จ้ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนรักเก่านะคะ มาค่ะคนเก่าชาวธนู คนเก่าคนนั้นเขารู้สึกไงกับคุณ คนเก่าคนนั้นเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ สี่เหรียญ Hierophant เก้าดาบ อืม ความสัมพันธ์นี้มีเรื่องราวของการบล็อก การปิดกั้นเรื่องราวของการเคยให้การ support การช่วยเหลือ บางท่านคนเก่าอ่ะมี มีมีปัญหาในเรื่องของ พันธะผูกพันร่วมกันก็ได้นะ ภาระหนี้สินร่วมกัน เคยซื้อบ้านอยู่ด้วยกัน เคยซื้อรถอยู่ด้วยกัน เคยมีมีคอมมิชเมนต์อะไรบางอย่างร่วมกันอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วมันอาจจะยังต้องรับผิดชอบอยู่ ก็คือตัวไม่ได้อยู่ด้วยกันและห่างแยกเลิกกันมาแล้ว แต่ว่ามันยังมีอะไรที่พัวพันกันอยู่บางท่านอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องเงินนะ แต่บางท่านมันเป็นเหมือนแบบตอนที่รักกันเราซื้อหมาซื้อแมวหรือไปเลี้ยงด้วยกันอะไรเงี้ย ถึงเวลาเอาหมาไว้กับใครแมวไว้กับใครละอะไรอย่างเงี้ย พี่รู้สึกอย่างเงี้ย อ่ะโอเค คุณคุณรู้สึกไงกับเขาคะ ธนู มีแปดไม้ มีสิบไม้ อืม มี Tower เนี่ยมันคือความสัมพันธ์ที่มันเลิกกันแล้ว มันไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ something ภาระบางอย่าง ณ ตอนที่คบกันมันยังพัวพันมาถึงตรงนี้ด้วยไพ่สิบไม้กับสี่เหรียญ พี่รู้สึกอย่างนั้น มันวางไม่ได้ มันวางไม่ได้ อืม ทำยังไง แนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ควีนดาบ ไพ่แนะนำ มีห้าถ้วย แล้วก็ไพ่สามไม้ ไพ่เหมือนประมาณว่าถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้การที่คุณจะต้องไปช่วยเหลือเขาเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเนี่ย ไพ่บอกตัดได้ตัดนะ ตัดได้ตัดนะ เพราะว่าหนึ่ง พอขึ้นไพ่ใบนี้บางทีถ้าสมมติเราช่วยไปอะไรไปก็แล้วแต่อะไรเงี้ย มันไม่สามารถดึงความสัมพันธ์นี้กลับมาได้ อืม เราไม่ ถ้าเราอยากจะช่วยจริงๆ เราต้องเป็นการช่วยทิ้งไปเลยอะ เราไม่ต้องคาดหวังว่าเราจะได้อะไรกลับมา แต่ถ้าคุณคาดหวังอะ คุณก็จะผิดหวัง ไพ่ถึงหัน ไพ่ถึงเป็นลักษณะไพ่หันหลังมาให้ว่าแบบ เออ ต่างคนต่างอยู่เถอะ เริ่มต้นใหม่เถอะ อะไรเงี้ย แล้วก็ถ้ามีความรู้สึกว่าคนคนนี้จะก้าวเข้ามาเพื่อที่จะทำให้คุณ เฮิร์ตอีกครั้ง ผิดหวังอีกครั้ง เสียใจอีกครั้ง นำปัญหาใดๆมาให้อีกครั้งเนี่ย คุณต้องปฏิเสธ คุณต้องปฏิเสธ นะ เพราะว่าไอ้ที่คุณมีอยู่ ไอ้ที่คุณแบกไว้อยู่ มันก็หนักแล้วอะ อืม เนาะ จะเอาคนนี้มาแบกเพิ่มก็ยังไงอยู่ ตัดได้ตัด ห่างได้ห่างนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ดวงความรักความสัมพันธ์เนาะ ของชาวธนู ลัคนาธนูในเดือนพฤศจิกา แล้วก็ธันวาคมนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ